อันนี้แป้งครัวซองนะเจ้า เจ้าเขาเปิ้นซื้อมาห่อไส้กรอก เปิ้นอยากกิน เอาตามที่เปิ้นต้องการ <laughs> อยู่กับอยู่ต่างประเทศก็ดีไปอย่างเนาะ มันมีแป้งสำลงสำเร็จ เราบ่ต้องมาผสมแล้วก็มานั่งนวดปงนวดแป้งอีเนี่ย มันมีสำเร็จขายตีซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเจ้า มันก็ไม่กี่บาทเอง ถ้าเรามานวดแป้งกันไหนจะยีดน้ำตาล เนยไอ้หยังสปะสะเปดเนาะ มันยุ่งยาก ก็ซื้อเอาก็สบายดีนะ มันง่ายดีตัว แกก็จะตัดตัด มันมีรอยตัดอยู่แล้วเจ้า เขาก็จะทำรอยมาแล้ว แกก็จะตัดฮอทดอก แล้วก็จะห่อ แกอยากกินมั้ง แล้วก็ห่อเจ้า ไว้อยากจะใส่ซอสลงไป อะหยังเปิ้นฮ้องหยัง มัสตาร์ด หรือว่าซอสมะเขือเทศใส่ลงไปก็ได้ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ จะใส่ครึ่งไม่ใส่ครึ่ง ก็บ่รู้จะเฮ็ดหยังกินเนาะ วันหยุดก็คิดเมนูบ่ออก จะทำเค้กเปิ้นก็บ่กินเค้กแล้วเปิ้นกลัวอ้วน <laughs> อยากจะทำเค้กให้ เอฟ ซี พอแต่ แต่เจ้าเขาเปิ้นบ่กินแล้วเปิ้นกลัวอ้วนเจ้า สมศรีก็เลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวบาง เอฟ ซี ก็ถามว่าทำไมไม่ทำเค้ก ทำเค้กแล้วมันมีคนกินไง แต่ก่อนเจ้าเขาเปิ้นกินเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่กินแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะหาหยังทำอยู่เจ้า ไผคิดเมนูหยังออกก็บอกสมศรีได้นะเจ้า บางทีมันก็ลืมน่ะเนาะ บ่รู้จะเฮ็ดหยังอีนี่ อันนี้ที่พันพันเสร็จแล้วเนาะ แล้วสองอันก็จะใส่ซอสมะเขือเทศมั้ง สมศรีก็จะเอาไปอบในเตาอบไร้น้ำมันเนาะ ประมาณสิบนาที ประมาณนี้แหละ แล้วแต่ แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนก็เหมือนกันนะ เตาอบลมร้อนก็ได้นะเจ้า ก็จะประมาณนี้แหละ แค่ใส่ซอสมะเขือเทศไปด้วยอันนะ วันนี้อากาศเย็นก็ไม่ได้ไปไหน ไม่รู้จะไปไหนเนาะ อันนี้เจ้า สิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้อบเสร็จแล้ว สมศรีจะเอาออกมาละ นี่เจ้า น่ากินก่อ สีสันก็จะประมาณนี้ ไส้กรอกอบ มาจิ้มกัน อร่อยดีนะเจ้า มันเป็นแป้งเนาะ มันถามว่ามันอร่อยมันก็อร่อย ก็จิ้มซอสลงไปมันก็อร่อยเจ้า ไม่ได้เปิดเสียงนะคะ เพราะละออนมันเล่นเสียงดัง ข้างหลังบ้านมันเป็นสวน มันเป็นหลังบ้านไงละออนเล่นกัน